นิสัยเล็กๆ โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ รู้ไหมนิสัยเล็กๆ เจ็ดอย่างนี้ จะทำให้เราสร้างเงินได้เยอะ และทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ แค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้เก่งกว่าใคร ไม่ได้มีพรสวรรค์ ไม่ได้มี connection ใหญ่โต ก็แค่เปลี่ยนนิสัยบางอย่าง เล็กๆ น้อยๆ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ อยากมีตัวตน อยากมีคนยอมรับ อยากมีเงินเข้าบัญชีโดยไม่ต้องทำงานตลอดเวลา มันก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละค่ะ ถ้าเราทำได้ คุณก็ทำได้จริงไหมคะ เรามาดูนะคะ เจ็ดสิ่งเล็กๆ ที่เขาแนะนำไว้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ เป้าหมายสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบนะคะ เป้าหมาย นับเป็น มันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเสมอ ถ้าเรารอให้มันสมบูรณ์แบบ เราก็ไม่เริ่มต้นสักทีนะคะ ข้อสอง เริ่มต้นเล็กๆ แล้วค่อยๆ สร้างไปทีละขั้น ทีละขั้น มันเหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อ ไม่มีกล้าม ถ้าเราไม่ยกเวท ยกเวทน้ำหนัก ตั้งแต่วันแรก มันต้องค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆโตขึ้น เพิ่มน้ำหนักมากขึ้น ข้อสามค่ะ ออกแบบสภาพแวดล้อมให้เป็นใจ สภาพแวดล้อม มันต้องได้ก่อน มือถือเก็บไว้ในลิ้นชัก เปิดคอม เปิดแชท จี พี ที ทิ้งไว้ เวลาดันให้ เอ ไอ ช่วย โต๊ะต้องโล่ง ไม่วางอะไรเกะกะค่ะ แค่จัดโต๊ะ จัดสภาพแวดล้อมให้ดี งานก็เดินได้นะคะ สี่ ให้อภัยตัวเองเมื่อพลาด และกลับมาใหม่ได้เสมอ พอรู้จุดที่พลาดก็แค่แก้ แล้วลองใหม่ พลาดก็แค่บทเรียน ถ้ากล้ากลับมาใหม่ มันจะดีขึ้นเองค่ะ ห้า ให้ความสำคัญกับตัวตน ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์นะคะ เราถึงความผิดพลาด แชร์มุมมองของตัวเอง พูดภาษาที่เป็นตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือ ฉันเข้าใจเขา ข้อหกค่ะ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จนะคะ ให้รางวัลกับตัวเอง มันเหมือนกับสมองของคุณ มันเหมือนสมองที่คุณจะบอกว่า ทำอีกสิ มันดีต่อใจนะ เจ็ด สร้างเครือข่ายสนับสนุน โดยไม่มีแรงกดดันด้วยนะคะ ไม่ได้ทำทุกอย่างคนเดียว มีคนมาช่วยค่ะ ช่วยรีวิวต้นฉบับ ช่วยแชร์ไอเดีย แชท จี พี ที ช่วยคิดเนื้อหาเวลาเราตัน การมีคนสนับสนุนไม่ทำให้เราดูอ่อนแอ แต่มันทำให้เราโตเร็วขึ้นนะคะ ถ้าตันก็คุยกับเพื่อน ถ้าเจอปัญหาก็หาคนช่วยแก้ คุณไม่ได้ทำคนเดียวเสมอไปค่ะ ทำได้ทุกคน ถ้ากล้าลงมือทำ เราไม่ได้เก่งกว่าใคร เราแค่ทำเจ็ดข้อนี้ทุกวัน เปลี่ยนนิสัยเล็กๆวันนี้ แล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast